สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาอัปเดตค่ะ บ่อกบที่เลี้ยงไว้ค่ะ กบหมดแล้วค่ะ ถืกพี่น้องมาลักกินค่ะ ลักกินแหน่ แต่ส่วนมากจะเป็นลักกินมากกว่าค่ะ ได้ขายนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะมีปลาที่เลี้ยงไว้นี่ล่ะค่ะ กำลังใหญ่ค่ะ ปลาค่ะ ปลาที่เลี้ยงไว้ เลี้ยงบ่หลายค่ะ ปลาอยู่ประมาณ 200 โตนี่ล่ะค่ะ เอามาเลี้ยงไว้ ปลานงปลานิลนำค่ะ นี่ค่ะ พู้นค่ะ อ้าปากพะวอพะวออยู่ค่ะ นี่ค่ะ ปีหน้าเอาใหม่ค่ะ ปีนี้ลงกบไว้ประมาณ 500 โต ออกแหน่ เพราะน้ำมันท่วมรอบก่อนเนาะค่ะ แล้วก็เหลืออยู่เดะค่ะ เหลือประมาณครึ่งหนึ่งนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ขายแหน่ แล้วก็พี่น้องลักกินแหน่ค่ะ พี่น้องมาลักกินมื้อกลางวันค่ะ ประมาณ 2-3 วันช่วงนั้น <coughs> ตาลบ่ว่างค่ะ ตาลไปตรวจแปลงนาอินทรีย์ค่ะ ปรากฏว่า เขามาลักกินหมดเลยค่ะ กลับมา อ้าว กบหายไปไสหมดว่าซั้น จักสิว่าจั่งใดล่ะค่ะ เรารู้แล้วค่ะ เกิดจากหยัง เขาเจ้าใช้ปืนยิงค่ะ ปืนยิงแล้วก็ลากอะนะค่ะ ปืนอิหยังที่ว่ามีสายลาก ลากออกมาเลยอะนะค่ะ ถึงเขาอยู่ไกลปานใดเขาก็ยิงลากได้ เพราะว่ากบมันบ่ได้ย้านคนเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ข้อผิดพลาดของเราเอง เราโทษผู้ใดบ่ได้ว่าเราเชื่อใจ คิดว่ากลางวันเขาเจ้าจะบ่กล้าลักจั่งซี้นะค่ะ เพราะกลางคืนเอื้อยเพิ่นก็นอนเฝ้าอยู่นี่นะค่ะ ต่อไปเด้อค่ะ บาดนี้ค่ะ มันต่ำเกินไปค่ะ รอบหน้าตาลสิเฮ็ดให้มันสูงขึ้นกว่าเก่าค่ะ ก็จะฝังหลักอีกให้มันแน่นหนาขึ้นอีก ปีหน้าพู้นล่ะค่ะ ฝังหลักให้มันแน่นหนาขึ้นอีก พอฝังหลักแน่นหนาขึ้นแล้วแล้ว ก็จะเอาสังกะสีใส่ขึ้นไปอีกค่ะ ให้มันหวิดสายตาเขาเจ้าค่ะ หวิดสายตาพี่น้องที่เราบ่รู้จักค่ะว่าเป็นผู้ใดนะค่ะ นี่ค่ะ ปลาก็เริ่มใหญ่ละ แล้วก็บ่แน่ดอกค่ะ จะติดกล้องวงจรปิดนำค่ะ เดี๋ยวสมัยนี้มันมีกล้องวงจรปิดแบบเป็นซิมเนาะค่ะ แล้วก็เป็นออนไลน์นะค่ะ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ติดเลยค่ะ ก็สิได้ขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้านแล้วค่ะ ถ้าลักอีกนะค่ะ แต่ต่อไปนี่ถ้าน้องปลาหมู่นี้ใหญ่ ต้องได้มาเฝ้าตลอดแหละค่ะ เพราะจั่งซั้นก็สิบ่เหลือ คิดแนมเบิ่งแล้ว เพราะซุมลักก็ลักลัก หากินเองบ่เป็นมั้งค่ะ ลักกินแต่ของคนอื่นเขาเจ้า แต่ว่าก็บ่โทษเขาเจ้าดอกค่ะ เราอะสะเพร่าเอง ถ้าเราดูแลดี เราวางแผนดีดี มันอาจบ่หายนะค่ะ บทเรียนค่ะ ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงเลยล่ะค่ะ ให้เรารู้ว่า อย่าไว้วางใจไผ เราก็ต้องเฮ็ดให้มันดีขึ้นน่ะค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ ตาสิโตน ตาสิโตน นี่ค่ะ ผู้รอดชีวิตค่ะ เบิ่ง คือมันบ่ได้ย้านคนนะค่ะ กบน้อยตายมันบ่ได้ย้านคน แล้วบัดนี้เขามายิง ถ้าเป็นกบทุ่งกบนาแม่นบ่ค่ะ เวลาเขามายิง คนอื่นเข้ามาใกล้ มันก็มุดแม่นบ่ค่ะ มุดลงน้ำ แต่กบพวกนี้ มันถูกให้เรียกให้เอิ้นให้อยู่นำคนตลอดเวลาแม่นบ่ค่ะ มันก็บ่ย้านคนบัด พอมาย้านคน เห็นคนมาใกล้ คนมายืนแถวข้างกำแพงจั่งซี้ ก็บ่หลบแหล้ว เผลอๆ พอเห็นมีคนไปก็สิลอยไปหาเขา ให้เขายิงกินนั่นแหละ เบิ่งท่า โอ้ย จักสิว่าจั่งใดค่ะ เป็นบทเรียนให้สำหรับเจ้าของ ให้รู้ว่าต่อไปอย่าประมาท อย่าไว้วางใจคนหลาย ตอนแรกก็ย้านยามกลางคืน ย้านเขามาลักกลางคืนว่าซั้น เอาไปเอามาเขามาลักกลางเว็นเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลาที่เลี้ยงไว้เริ่มใหญ่แล้วล่ะค่ะ มันบ่ค่อยกินอาหารหรอกค่ะ บ่ค่อยปานใด เพราะว่ามันมีอาหาร มันมีแหนแดงอะค่ะ แหนแดงนี่เต็มบ่ออยู่แล้ว พวกน้องน่ะหากินแหนแดงได้อะนะค่ะ หอยเชอรี่ก็เริ่มเยอะแล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้คนหาหอยเชอรี่ได้หลายนะค่ะ มันก็จะบ่ขายดอก ก็จะรอพู้นล่ะ หน้าแล้ง หน้าแล้งก็จะขายหอยเชอรี่บัด เดี๋ยวเฮ็ดเสียบไม้ค่ะ เสียบไม้เอา จั่งว่ากัน เพราะหอยเชอรี่หลายอยู่ค่ะ อยู่ในกระชังที่เลี้ยงไว้ก็มีแต่หอยเชอรี่ ออกข้างนอกก็มีแต่หอยเชอรี่ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นปลานิลเด้อค่ะ ปลานิล มีปลานิล ปลาตะเพียนค่ะ ปลาดุก จะอยู่ในบ่อค่ะ นี่ค่ะ ปลาดุก ออกมาข้างนอกก็มีหลายอยู่ค่ะ พวกออก พวกบ่ออกนี่รุ่นนี้จะปลาดุกใหญ่ละค่ะ กินจะหมดละค่ะ นี่ค่ะ ปลาดุกอยู่นี่ กินนอกสิหมดละ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่ำนี้พอปิ้งค่ะ บ่มักกินตัวใหญ่หลาย บ่หลายดอกค่ะ ปลาอยู่นี่ เอามาประมาณ 40 โตค่ะ อยู่นี่ 40 โตกินไปแหน่ก็สิเหลือหน่อยหนึ่งค่ะ บางมื้อก็ให้อาหารปั้นก้อนค่ะ แล้วแต่มื้อ อาหารปั้นก้อนก็มีเฮ็ดไว้อยู่ นี่ค่ะ ปลานิล ปลาดุก นี่ค่ะ อาหารปั้นก้อน นี่ค่ะ พู้นค่ะ เบิ่งปลานิลลอย ปลานิลปลาตะเพียนเป็นหลักค่ะอยู่นี่ ปลากินพืช ส่วนน้ำบกสิบ่ได้กินบ่ปลาอยู่นี่ มันเป็นน้ำฝนเด้อค่ะ ฮอดหน้าแล้ง หม่องนี้ก็จะน้ำลดค่ะ บ่มีน้ำ เป็นหน้าฝนจั่งได้เอามาเลี้ยงใหม่ค่ะ รอบหน้าหน้าฝนสิเฮ็ดให้มันดีขึ้นค่ะ แต่บ่แน่ ถ้าสมมุติว่าฮอดหน้าแล้ง นี่ค่ะ หม่องเคยขุดไว้อยู่แกนี่ ตั้งแต่แรกๆ อยู่มุมแถวคันฮ่มนี่ค่ะ ขุดไว้ กะเดี๋ยวตอนนี้ดินก็คงพังลงแหน่แล้วล่ะค่ะ ก็จะขุดใหม่อยู่ค่ะ อีกให้มันหมดหน้า ให้หมดไอ้น้ำก่อน แล้วก็จะขุดใหม่ หรือว่าน้ำบกกว่านี้ล่ะจะค่ะ จะขุดเพิ่มอีก นี่ค่ะ หอย หอยอยู่นี่หลายเด้อค่ะ ประมาณสามสี่กะละมัง เดี๋ยวจะเอาหลักมาฝังใส่ให้น้องอีกอยู่ ให้น้องอยู่อีกค่ะ ก็คืออาหารก็คือแหนแดงพวกนี้ล่ะค่ะ ซาวขึ้นให้พวกเธอกิน แต่ว่าคิดว่าถ้าสมมุติว่านี่หอยมันเริ่มเยอะนะคะ แหนแดงก็คงบ่พอดอกค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็คงสิได้เพิ่มเกี่ยวหญ้า หญ้าหวานน่ะค่ะ เศษหญ้า เศษผักเอามาลงไว้ให้หอยเชอรี่ค่ะ อันนี้แหนแดงเปลี่ยนสีเป็นสีแดงญ้อนฝุ่นบ่มีเด้อค่ะ ตอนนี้เอาฝุ่นมาลงแล้วล่ะค่ะ แต่เอาลงเป็นกระสอบ ฝุ่นขี้หมูมาลง กระสอบขาวๆ นะคะ เอาฝุ่นมาลง เดี๋ยวก็กลับมาเขียวอีกค่ะ คุ้มค่าอยู่เด้อค่ะ การที่เฮ็ดแบบนี้ เจ้าของก็ได้กินแหน่ แต่ก็เสียหลักหม่องที่ว่า พี่น้องลักกินนี่ล่ะค่ะ ก็จักจะว่าจั่งใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นปลาดุกรุ่นน้อย เห็นบ่ค่ะ พอได้ยินเสียงเขามา มาล่ะ นี่ค่ะ ออกแน่ค่ะ เพราะมันออกน้อย ออกกะอย่าค่ะ ประมาณ 50 โต ซื้อมาตัวละ 2 บาทค่ะ เริ่มใหญ่แล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ สังเกตเลย แหนแดงหม่องใดที่อยู่ในบ่อนี่ ขี้ปลาดุกนี่ แหนแดงจะเขียวค่ะ แหนแดงจะเขียว จะบ่เป็นสีแดง แต่รอบนอกอาจจะเป็นสีแดงเพราะฝุ่นบ่มี อันนี้มันได้ขี้ปลาดุกหลายนะค่ะ ฝุ่นหลาย นี่ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวอัปเดตใหม่สิถ่ายให้เบิ่งดอกค่ะ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ซอยกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ คอมเมนต์สอบถามหรือคอมเมนต์แนะนำได้เด้อค่ะ ตาลกะเพิ่งหัดเฮ็ด เพิ่งเรียนรู้ ก็ถ้าผู้ใดมีประสบการณ์ก็ซอยบอกตาลแหน่เด้อค่ะเด้อ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ